จริงๆแล้วไม่มีการบ้านนะคะหลวงตาแต่มาแล้วก็รู้สึกสงบเย็นนะคะหลวงตา ก็เลย ได้วีซ่าอยู่1 วันค่ะ <laughs> แต่ก็เห็นตัวอย่างนะคะหลวงตา พอหลวงตาทักปุ๊บมันก็แบบ เสียดายอยากอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าจะไม่อยู่เดี๋ยวไป มันก็จะไปห้ามอีกหรือเปล่าคะหลวงตา
คือ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะหลงไปกับความคิดปรุงแต่ง เอ๊ะจะอยู่ดีไม่ดี เอ๊ะหรือจะกลับหรือจะขออนุญาตสามีหรือว่าถ้าเราอยู่มันจะปรุงแต่ง หรือเราจะติดสงบหรือเราจะมีความอยากให้สงบพอเข้ามาในนี้แล้วมันเงียบสงบสงัดไปถึงใจ อย่างนั้นเราก็จะหลงไว้กับความคิดปรุงแต่ง คือเขาคิดปรุงแต่งอยู่แต่ใจมันสงบอยู่ไม่หลงไปกับความคิดนั้น ใจมันสงบเงียบสงัดอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติภายในภายนอก แต่ความคิดปรุงแต่งนั้นน่ะมันก็ยังคิดปรุงแต่งอยู่คิดปรุงแต่งนู่นนั่นนั่นนี่นี่นั่นนั่นนั่นนี่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่ใจอะมันสงบเงียบสงัดอยู่มันเป็นหนึ่งเดียวกับความเงียบสงบภายในและภายนอกไม่แบ่งแยกภายในภายนอก ไม่แบ่งแยกภายนอกภายในเป็นหนึ่งเดียวกันในธรรมชาติในจักรวาล แต่ไอ้ขันธ์ห้าที่เรายึดถือเป็นตัวเราเนี่ย มันก็จะคิดตึกตอบปรุงแต่งโน่นนั่นนี่นี่นั่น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 อยู่เนี่ยใจก็สงบก็รู้อยู่แก่ใจว่าใจเนี่ยมันสงบสงบเงียบสงัดยิ่งนักทั้งภายในและภายนอกไม่แบ่งแยกภายในภายนอก ส่วนไอ้จิตที่มันคิดตึกตอบปรุงแต่งโน่นนั่นนี่นี่เอ๊ะเราจะอยู่ดีดีไหมหรือเราจะกลับหรือเราจะไม่กลับเราต้องขออนุญาตสามีก่อน เอ๊ะหรือว่าเราจะอยู่เราก็จะยึดติดในความสงบ มันก็จะปรุงสารพัดจะปรุงอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะหลงไปเลยหลงไปกับความปรุงแต่งความคิดความปรุงแต่ง แต่มันใจมันสงบอยู่รู้อยู่รู้อยู่กับว่าใจสงบอยู่ แล้วก็ความคิดปรุงแต่งมันไม่ใช่ใจใจไม่ใช่ความคิดตึกตองปรุงแต่งถ้ามันต้องอยู่กับรู้แต่เราไปอยู่กับความคิดปรุงแต่ง เนาะเข้าใจไหม
ที่จริงก็เป็นแค่ผู้ดูอะค่ะ ถ้าใจสงบอยู่แล้วเขาจะปรุงมันก็มีที่มันผุดขึ้นมา ก็ให้เห็นแค่นั้นเองไม่ต้องไหลไปกับเขา
ก็ใจมันรู้ว่าอยู่กับใจอยู่กับใจแล้วอะอยู่กับรู้มาอยู่กับรู้ว่าใจอะมันสงบ ถ้าไอ้ความปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นขันธ์ห้ามันก็ปรุงมันไปอย่างนั้นแหละ แต่มันไม่หลงไปเป็นผู้ปรุงแต่ง แต่อยู่กับรู้รู้อะไรอ่ะก็รู้ว่าแม้แต่จะปรุงยังไงอ่ะแต่ใจมันเงียบสงบสงัด แล้วก็อยู่กับรู้ว่ามันไม่หลงไปกับความปรุงแต่งให้เป็นทุกข์เพราะว่าความคิดความปรุงแต่งเนี่ยหรือสังขารเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นทุกข์ ถ้าใจมันเงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งในธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้เป็นวิสังขาร สุญญตาธาตุนิพพานธาตุมันก็ไม่ทุกข์ แต่พอความอยากให้ใจอยู่กับใจที่สงบไม่อยากกลับบ้าน อยากจะอยู่กับใจที่สงบ แต่ไม่ได้เห็นว่า ความคิดปรุงแต่งมันสงบยังไงมันก็มีความคิดปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะมันก็ไม่มีใครหลงไปกับความคิดปรุงแต่ง ส่วนใจมันก็เป็นธรรมชาติที่เงียบสงบแต่พออยากได้ใจที่เงียบสงบสงัดอยากอยู่ในที่นี้แล้วก็อยู่กับใจที่เงียบสงบสงัดเราเนี่ยกลายไปเป็นความคิดปรุงแต่งแล้วพยายามจะไปยึดใจที่เงียบสงบสงัด นี่ใจมันก็รู้อีกว่าไอ้เราเนี่ยไปยึดความคิดปรุงแต่งมาเป็นตัวเราแล้วจะไปยึดใจที่เงียบสงบสงัดอยากอยู่ที่นี่อยากอยู่ให้ใจมันเงียบสงบสงัดไม่อยากกลับบ้าน อันนี้ต้องเห็นว่าไอ้เราที่ไปยึดเอาความคิดปรุงแต่งมาเป็นตัวเราตัวเราเนี่ยมันเป็นความปรุงแต่งไม่ใช่ใจ ใจมันก็คงเป็นใจที่เงียบสงบสงัดที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ตลอดไป อย่างเป็นอมตะแต่ไอ้ตัวเราก็จะคิดไม่หยุดพูดไม่หยุดแม้แต่ตัวเราที่พยายามจะไปยึดใจที่เงียบสงบไปรักษาใจที่เงียบสงบสงัดไม่อยากกลับบ้านไม่อยากปรุงแต่งอันนี้เราก็เห็นว่าไอ้เราที่มีความคิดอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นความปรุงแต่ง ไม่ใช่ใจ
ให้ทันตัว ล่าสุด เรื่อยๆว่ามันก็เป็นแค่ความ
ตัวปัจจุบันขณะตัวปัจจุบันขณะ
ค่ะตัวปัจจุบันว่ามันก็เป็นแค่ความปรุงแต่งแค่นั้นเอง
ใช่ความปรุงแต่งส่วนจะปรุงแต่งไงก็ใจมันก็เป็นธรรมชาติที่เงียบสงบสงัดเพราะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้
ค่ะ
มันเป็นวิสังขารเป็นนิพพานธาตุสุญญตาธาตุเป็นธรรมธาตุเป็นอมตะธาตุมันเกิดดับไม่ได้ไม่มีใครทำลายได้ใจที่เงียบสงบสงัดที่เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งไม่มีใครอาจทำลายได้ ยกเว้นแต่เราเนี่ยหลงไปเป็นความปรุงแต่ง แต่ต่อให้เราเนี่ยหลงไปเป็นอวิชชาไปหลงไปกับความคิดความปรุงแต่งเนี่ย ใจที่เงียบสงบสงัดที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เขาก็ยังคงเป็นอยู่งั้นเนี่ยแต่มันลืมไป มันลืมใจที่เงียบสงบสงัดไปหลงไปแต่กับความปรุงแต่ง เหมือนกับลืมบ้านที่แท้จริงไป แล้วก็ออกไปเที่ยวนอกบ้านล่อนไปเที่ยวนอกบ้านจนทั่วแล้วก็ลืมบ้านที่ เงียบสงบสงัดที่เป็นความผาสุก ลืมบ้านเดิม เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะหลวงตา
ในพูดในละเอียดที่ตรงเนี้ย
ก็
ว่ารู้เห็นยังไงเข้าใจยังไงไหนให้มันชัดเจน
จริงๆแล้วความสงบเขาก็ยังอยู่มันเป็นพื้นนะคะ แต่พอเราปรุงไปเนี่ย ถ้าไม่ทันอันปัจจุบันเนี่ยมันก็จะปรุงต่อไปอีก แต่ถ้าทันปัจจุบันเห็นว่ามันเป็นความ ตัวล่าสุดตัวปัจจุบันนะคะเห็นว่ามันเป็นความปรุงแต่งแล้วก็กลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน มันก็ จะจบไป ในขณะนั้น
จบความหลงไม่ใช่อะไรจบไปหรอก
ค่ะจบความหลงใช่ค่ะ
จบความหลงใจมันก็จะเงียบสงบสงัดก็มันตามปกติ
ครับขอบพระคุณค่ะหลวงตา
กราบนมัสการค่ะหลวงตารอบที่ น่าจะ4 เดือนแล้วมั้งคะไม่ได้เจอหลวงตา รอบที่แล้วอะหลวงตาก็แนะนำหนูว่า พอ เราอะไม่ได้อะไรกับอะไรแล้วมันก็เกิดความเงียบสงบแต่ในความเงียบสงบอะค่ะ มันก็ยังมีขันธ์ห้าค่ะ ที่มันยึดถือตั้งแต่จิตเดิมแท้มันก็ยังแสดงตัวออกมาแล้วก็เหมือนมาพูดพากบ่นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาก็เลยบอกหนูว่า หนูยังไม่เห็นตัวละเอียดตัวนั้นหนูก็ไปฟัง ย้อนกลับไปฟังที่หลวงตาแนะนำอะค่ะก็พิจารณาก็ ก็เห็นว่า <laughs> จริงๆอะ ในความเงียบสงบสงัดเนี่ยค่ะมันก็มีไอตัวพูดภาคบน ที่มันละเอียดละเอียดซึ่งเมื่อก่อนอ่ะหนูไม่ได้เคยสังเกตว่า อันเนี้ยมันก็ของปรุงค่ะ ก็พอสังเกตก็ มันก็มีแต่ของปรุงที่ เกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วก็ มีแต่ของปรุงไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะคะ มันก็ มาเป็นแบบละเอียดละเอียดซึ่งเมื่อก่อนไม่เห็นว่า เออ มันไม่ใช่เราอะแต่ตอนหลัง มันก็เห็นว่า มันมีแต่แค่ของปรุงอยู่ตลอด ก็ประมาณเนี้ยค่ะหลวงตา
มันยังเอาตัวเราไปเห็น มันยังเอาตัวเราไปเห็นว่ามันมีสังขารคิดตึกตองปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่มันเอาตัวเราว่าไปยืนรู้ไว้
ค่ะ
ยึดถือเป็นตัวเราอยู่ ยึดถือเอาตัวเราเนี่ยไปยืนรู้ไว้เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปยืนดูเราปรุงแต่งยึดถือเป็นตัวเรา ยืนอยู่ริมถนน ความคิดปรุงแต่งทุกปัจจุบันเหมือนรถที่แล่นผ่านไปคันแล้วคันเล่าคันแล้วคันเล่าไม่มีที่จบสิ้น
ค่ะหลวงตา
แต่ปรากฏว่า เราไปดูแต่รถที่มันวิ่งผ่านไปแต่ตัวเราเนี่ยที่ไปยืนรถเนี่ยความจริงก็คือเป็นรถ คันใหม่คันใหม่ทุกปัจจุบันที่แต่ละครั้งที่ไปรู้รถทุกคันที่วิ่งมาคือไปรู้ความคิดปรุงแต่ง
ค่ะ
ไอ้ตัวเราเนี่ยก็เป็นรถคันใหม่ที่เป็นรถผู้รู้แล้วก็คิดปรุงแต่งใหม่เรื่อยไป
ค่ะ ก็ต้องปล่อยวางทั้งหมด
ใช่ มันยังไม่เห็นตัวเองเดี๋ยว ยังไม่เห็นตัวเองตัวเราที่ ไปดูความคิดดูความปรุงแต่ง
ก็ว่า ก็เห็นนะคะ
เห็นเหรอ เห็นยังไงเนี่ยเราพูดในละเอียดสิ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะมัน พูดออกมามันก็ คือเหมือนว่าทุกอันที่มันออกมาค่ะถึงหนูจะมีเจตนาเห็นไม่เห็นมัน เหมือน มันทำงานอยู่ตลอดไม่หยุดอะค่ะหลวงตา คือ หนูไม่รู้จะอธิบายมันยังไงพออธิบายมันก็เหมือนเป็นของปรุงอันต่อๆมาอยู่เรื่อยๆอะค่ะ คือจริงๆหนูก็ไม่มีการบ้านส่งหลวงตาแต่ก็หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนมันรู้แต่เหมือนต้องอยู่กับมันนะคะหลวงตาแต่ว่า เหมือน มันเข้าใจที่หลวงตาบอกอะค่ะแต่ว่ามันไม่รู้จะยังไง จริงๆมันก็เหมือนมันไม่ต้องทำอะไรเพราะมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะคะ แต่หนูก็ <laughs> เหมือนมันเข้าใจแต่ว่า ไม่รู้จะยังไงดีบอกไม่ถูก <laughs>
ภาษาใจ บอกไม่ถูกก็เป็นภาษาใจ รู้แก่ใจ ปัจจตัง รู้ออกมาจากใจรู้แก่ใจเป็นปัจจตัง
แต่เหมือนตอนนี้เหมือนมันต้องทำหน้าที่ อย่างล่าสุดพ่อเหมือนต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินเพราะเป็นสโตรก แต่หนูก็ เหมือนต้องอยู่ ทำให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถูกต้องแล้ว หน้าที่ก็ต้องทำอยู่ มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้า ไม่เกี่ยวกับเรื่องของใจ ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มีแต่ความรู้แจ้ง จากใจ ว่า ใจมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะที่ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏรูปลักษณ์อะไรไม่อาจปรุงแต่งได้ แต่ก็ใช้สังขารขันธ์ห้าปรุงแต่งใช้ทำงานไป ใช้ทำหน้าที่ ลูกของพ่อแม่ ทำหน้าที่ภรรยา ทำหน้าที่แม่ของลูก ไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย ขันธ์ห้าที่เป็นความปรุงแต่งก็แตกดับไป เหลือแต่ธรรมชาติของใจที่ ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่ได้แต่รู้ ที่ไม่มีรูปลักษณ์อะไร แต่พ่อแม่ไม่สบายเนี่ยพลังลมปราณ อธิษฐานจิตหลวงตาก็สอนแล้ว ท่านเป็นตรงไหนก็เอามือไป จับให้ท่านตรงนั้น ท่านจะได้รู้สึกว่าลูกมา ได้ดูแลใกล้ชิดท่านก็จะมีความสุขมีความอิ่มเอิบใจ แต่ความจริงอ่ะเราอยู่ไกลขนาดไหนก็อธิษฐานจิตส่งกระแสจิตไปได้ที่หลวงตาสอนไปพลังลมปราณอธิษฐานจิตส่งระยะทางไกลก็ได้ แต่การที่เราไปจับตัวพ่อแม่นะมันทำให้พ่อแม่ได้มีความนอกจากจะ ไม่ต้องใช้กำลังส่งไปไกล เราก็ผ่านมือเราเลย ที่ไปจับท่าน และท่านก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นด้วยลูกเข้ามาจับต้องมาจับตัวใกล้ๆมาดูแลก็จะรู้สึกอบอุ่นด้วย อันนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ควรทำ แต่ธรรมชาติของปัญญาวิมุตติเนี่ย ที่รู้แจ้งมาจากใจว่าผมก็ต้องรู้ว่าสังขารเนี่ยมีขึ้นเพื่อใช้งานให้เกิดประโยชน์ ตนประโยชน์ท่านไม่ได้เบียดเบียนตนเองเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนคือไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็ทำหน้าที่ไปโดยสมบูรณ์และถูกต้องที่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายคือไม่เบียดตนเองไม่ทุกข์เดือดร้อนไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทุกข์เดือดร้อน เดี๋ยวก็อยู่กับรู้เนี่ยอยู่กับรู้แจ้งว่า มันไม่มีอะไรเลยที่ยึดถือได้ แม้แต่ใจก็ไม่มีอะไรยึดถือได้ ได้แต่รู้อย่างเดียวจะยึดพยายามยึดถือรู้ไว้ก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มีอะไรปรากฏให้ยึดถือ สังขารทั้งหมด ไม่ว่าร่างกายสังขารรูปสังขารนาม ล้วนแต่ไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยที่ยึดถือได้ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเลยแล้วใจมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมันได้แต่รู้ เข้าใจเนาะ
กราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะ
ว่าไงเอาให้สามีพูดสิว่าไง
ก็หลวงตาให้ไปพิจารณากายนะครับ แต่ก็ ยังพิจารณามัน ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ บางทีไปพิจารณาเรื่องธาตุบ้าง เรื่องอสุภะบ้างอะไรเงี้ย ก็รู้ตัวว่ายังไม่ได้จับเรื่องเดียวตลอดนะหลวงตา แล้วตอนทำงานก็จะ มันก็โฟกัสกับเรื่องงานไปเลย <laughs> ก็อาจจะมีลืม เรื่องพิจารณากายไปลงครับหลวงตา แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ปลงปล่อยวางได้มากขึ้นนะในเรื่องความยึดติดเรื่องภายนอกครับหลวงตา
กับพิจารณาเนี่ยมันเห็นชัดไม่ชัดก็พิจารณานะ
ครับ
เพราะเราไปยึดติดกับอารมณ์ที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย
ครับ
ไปยึดติดมานานแล้วอันเนี้ยมายึดติดอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายถ้าเราไม่พิจารณากายมันจะหลุดออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้
ครับ
พิจารณากายเพื่อให้สิ้นยึดติดอยู่ในจมอยู่ในอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย
ครับ
พอเราก็ทำงานด้วยใจที่สบายแต่ความจริงมันติดอยู่ พอเรามีพิจารณากายจนกระทั่งไม่ว่าจะทำกิจการงานใดเห็นร่างกายเราตายเน่าเปื่อยผุพังกลับสลายกับดินน้ำลมไฟ มาจากดินกลับคืนสู่ธาตุดิน เนี่ยเราก็เห็นเป็นอุกานิมิตเห็นเหมือนตาในเลย เห็น อุกานิมิตเห็นตัวเราตายมีสภาพต่างๆเน่าเปื่อยผุพัง แล้วก็ค่อยๆขยายความเน่าเปื่อยผุพังออกไปเรียกว่าเป็นปฏิภาคนิมิตเห็นด้วยตาในเป็นอุกานิมิตปฏิภาคนิมิต ถ้าใครเห็นอย่างเงี้ยหลวงปู่มั่นบุเรโตแม่ครูอาจารย์ใหญ่ท่านว่าเป็นผู้มีบุญวาสนาเรามีมากจะนิพพานเร็วมากเลย ถ้าไม่ว่าจะทำกิจการงานใดยืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำห้องส้วม ดื่มกินเนี่ย เห็นแต่ตัวเราตายเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ย เห็นอยู่ในจิตอ่ะเห็นอยู่ในจิตหรือเห็นอยู่ในใจอ่ะเป็นโอกาสนิมิตปฏิภาคนิมิตต่อเนื่องเนี่ย ก็จะนิพพานเร็วมากเพราะว่าจิตมันจะโปร่งปล่อยวาง
กราบขอบพระคุณหลวงตาครับ